เห็นบ่พี่น้อง ว่าความงามเพิ่น โอ้ยสะอ่อนแฮงนี่สมบูรณ์แฮงงามแฮง
สวัสดีจ้า วันนี้ก็ต่อคลิปของคลิปที่แล้วนะคะเนาะ พอดีว่าสาววิลัมก็เก็บเก็บไปอันก็บ่รู้ว่าคลิปมันจะยาวนะคะ ก็เลยต้องตัดออกมาอีกเป็นคลิปหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ยังยาวคือเก่าค่ะ ไปเก็บกันเลยจ้า
โอ้ memory หมดบัดนี้อันสิไปอยู่หม้องช่องใดด้วยอันนี้ขม มันจะเอาไปเซฟไว้ในอย่างอีกดู พี่น้อง ก็เลยกดโอเคไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาเอา <laughs> โอเคค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ถ้ามันบ่มีเราก็จะไปเก็บเห็ดละโงกแล้วก็จบคลิปแล้วค่ะ เก็บเห็ดละโงกให้เสร็จแล้วก็จบคลิปแล้ว ค่ะบ่มีเห็ดที่เฮามัก เบิ่งค่ะ เพื่อนบ้านก็เอิ้นให้ไปเบิ่งเห็ดให้เดี๋ยวพี่น้องสาวลำก็บ่มีเวลา ข้าแต่ย่างหาเห็ดอยู่เดินบ้านเจ้าของนี่แหละกลับไปเก็บเห็ดแต่ดำอยู่ในป่า แค่นั้นมันก็ บ่เบิดเวลาแล้วแม่พี่น้องนี่ค่ะ เห็ดละโงกอ้าวเน่าไปแล้ว ตอกนี้เละไปเลย บ้านเพิ่นก็คงจะเห็ดละโงกหลายคือกันจังซี่นะ แต่เพิ่นก็บ่รู้จักเนาะเพิ่นก็อยากให้ไปซอยเบิ่ง สาวลำรู้สึกว่าเมื่อยนะ ถ้าไปทางนี้ก็จะหลายอยู่จ้ะเห็ดนะ เห็ดละโงกขึ้นมาใหม่พี่น้อง มองเก็บเมื่อวานนี่ นี่แหละสาวลำก็เลยต้องมาเก็บเนี่ยพี่น้องต้องเก็บทุกมื้อ ถ้าบ่เก็บเพิ่นก็นี่แหละเป็นจังซี่แล้วนี่บานทิ่มหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ มื้อวานนี่เก็บตรงนี้แม่นบ่พี่น้อง มื้อวานสาวเก็บสาวลำเก็บบ้างนี่แหละ เก็บบ้างนี่แหละค่ะ เออเดี๋ยวให้เบิ่ง เก็บบ้างนี่ บัดนี้ จำได้ว่ามันมีหั่นเห็นบ่ขึ้นมาอีกเหรอ จำได้ว่ามันมีไข่อยู่แถวนี้สาวลำก็ลืม ไปป่ากลับมาเฮ็ดบานเลยจ้ะ เอ้าโอ้ยอันนี้น้ำเด้อค่ะน้ำไอ อันนี้หมอบเคยนี่ยัง น้ำเสือหมอบข้างน้ำเอียงกับลูกอะที่มันมีน้ำอะ โอ้ยเจ็บเลย อืม บ่เอาถุงดอก ที่คันล่าง ที่คันปัดดิน <laughs> มันก็ต้องปัดแต่ว่า ถ้าเอาไป ถ้ามันเละติดดินแล้วมันจะเอาออกยาก ถ้าย่างเข้าไปในอันทางเข้าบ้านขับรถมาเนี่ยทางขับรถเข้าบ้านเนี่ย ในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีคือกันละจ้ะ เก็บมือหนึ่งมือหนึ่ง ถ้าสิเก็บให้ทั่วก็ เต็มกระตาใหญ่ทุกมือเนาะพี่น้อง แต่ว่า เก็บบ่ไหวอะ นี่ค่ะพี่น้องได้ อุ้ย ป่า นี่โดนกระลอกกำลังลักค่ะพี่น้องแล้วก็มีไข่ตรงนี้น้ำตอนแรกว่าจะเก็บแล้วแต่ว่านี่ค่ะมีข้างล่างแล้วก็มีตรงนี้น้ำ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเอาใบไม้มาปิดไว้ก่อนพี่น้อง นี่อีกค่ะ นี่ตรงนี้อีก อืม นี่แล้วก็แมนค่ะนี่ไข่เป็นแห้งค่ะพี่น้องเอาใบไม้มาปิด อืม แล้วก็พี่อีกค่ะ เนี่ย ไข่เห็ดใหญ่ๆเลยค่ะไข่งามๆแล้วนี่ อืมเพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นจะออกมาทั้งนี้ทั้งนี้ก่อนแต่ก่อนเก็บทั้งนี้จ้ะ แต่เพิ่นออกล้ามไปทั้งพุ่นนะจ้ะ สองดอกยังงามเลย คุณอา จะเผ็ดถึงขมพร้อม มันก็แซ่บอยู่ดอกค่ะนี่แซ่บอยู่กรุบกรุบ จะตตรงนะต้องต้มน้ำทิ้งก่อนเด้อค่ะเด้อ เนี่ย ไม่งั้นมันจะเปรี้ยว อันนั้นบ่เอา <laughs> ปล่อย ปล่อยเพิ่นอันบาน อันนี้ขมจ้ะ สาวลำกำลังหันไปเก็บดอกนั่นที่มัน กำลังตั้งขึ้นมาเห็นแต่เมื่อวานมันบ่แต่อันนี้ซุ้มนี่ ซุ้มนี่สาวลำบ่เห็นแต่เมื่อวานนี่บ่เห็นเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ พูดนะคะ เห็นบ่ หาหกดอกพุ่นละบ้าน ตั้งอยู่พุ่น อันนี้ยังบ่เอาเนาะ เอาแต่อันนี้พอเนี่ยค่ะดอกแบบนี้สมบูรณ์แห้งงามแห้ง แต่ว่าปอกเพิ่นนี่เนี่ยมักมีหนอน ก็เลยบ่เอาจ้ะ ตัดทิ้งเลย ตรงนี้ก็ลักออกดอกนึง อยู่โคนนี่ เอาโอ้ย ถ้ามันแห้งแล้วมันหักเร็วจ้ะ เอาพี่น้องไปเห็นน้ำจอย โอ้ย ตายแล้ว เก็บเห็ดจังเลย กล้องก็ได้เนาะ เห็นว่าพี่น้อง ว่าความงามเพิ่น โอ้ย สะอ่อนแห้ง เก็บกันเลยจ้า ไปเย็ดทิ้งคอยเฮ็ดพึ่งคอยด้วยค่ะนี่ เฮ็ดพึ่ง เฮ็ดพึ่งนอนเจาะ โอ้ยตะนาย พี่น้องเฮ็ดพึ่ง แล้วก็เฮ็ดละโงก นะคะเฮ็ดพึ่งอีก อือหือ เฮ็ดเดินนี่เฮ็ดเดินนี่บ่เบิดเป็นจักเที่ยค่ะ ออกบ่เซาจักเที่ย ถ้ามีฝนโอ้สุดยอด วุ้นนี่ดอกน้อยเพิ่น นี่นี่แต่ว่าฝนน้อยน้อยทุกมื้อนี่ โอ้ยเห็ดแบบนี้ บ่แน่ใจว่าขมหรือเปล่าเดี๋ยวต้องซิมก่อน นี่ค่ะละโงกสองดอกแล้วก็นี่อีกสองดอกเห็ดผึ้ง โอ้เห็ดผึ้งขมข้างหลังนี่ อันนี้สีจืดนี่ขมแท้ ออกแบบนี้อยู่แถวนี้หลายๆค่ะแต่ว่ากวางเพิ่นมาลักกินหมดจ้ะพี่น้อง ได้เก็บแน่ เก็บมั่งบ่ได้เก็บมั่งค่ะกวางเพิ่นลักกินก่อน ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ เห็บน้อยจะกัดค่ะพี่น้อง เมื่อกี้นี่เจอโอ้ยเน่า เดี๋ยวเอาไปวางด้วยกันก่อน มีความรู้สึกมันไตยิบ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 ทั้งแขนเนี่ยค่ะ อืม แต่ก็อยากเก็บให้เฮ็ดให้มันแล้ว ก่อนค่อยไปอาบน้ำเที่ยเดียว นี่อีกดอก เห็ดอันนี้จะแซ่บ อันนั้นขมค่ะอยู่พุ่น โอ้ยแบกช้ำเป็นเฮาแห้งบ่เนาะฝนบ่ตกมา เห็ดยูคาป่านเฮานะพี่น้องนี่ ผึ่งค้ามติ อันนี้เดี๋ยวขอซิมดู อืมขมค่ะพี่น้อง ขมคือกัน ม่วงเข้ม โอ้ยเครื่องบิน ขอโทษขออภัย โควิดบ่ทันได้หายดอก แต่เครื่องบินบินแล้วค่ะ อยู่นี่คนติดขึ้นมาใกล้โตกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาเปิดให้ไปเฮ็ดงานบัดนี้คนไปเฮ็ดงาน คนไปเฮ็ดงานก็อัน คนก็ไปติดมามาแพร่กันอีกเด้อพี่น้อง ไปเอามา ก็ไปเฮ็ดก็ไปอยู่ใกล้กับคนที่เป็น ก็เลยเศร้าเฮ็ดจ้ะก็เลยขอหยุด ก็เลยหยุดมาสักพักหนึ่ง ยกตุ่ม เก็บดอกเนี่ยพี่น้อง โอ้โหงามมากเลยค่ะเบื้องต้นนี้ ค่ะเบื้องเนี่ย เขาเอิ่นว่ามันอยู่น้ำโฮมค่ะพี่น้องมันบ่แดดบ่โดนมัน มันก็เลยสวยมากเลยค่ะ เห็นบ่ งามอีหลี สุดท้ายจังไดเขาจะให้เห็นสวยๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเบิ่งตัวโอ้ย งามแฮงอุ้ยเพิ่นน่ะ อันนี้ดอกใหญ่แล้ว เก็บเด้อเดี๋ยวสิเก็บดอกใหญ่เพิ่นก่อน เดี๋ยวบ่ได้เอาไก่มาเอามีดปาด โอ้ยโอ้ย โอ้ยปาดก็ซ้ำบ่ปาดแล้วพี่น้อย ดึงออกมาปาดดีกว่า เสียหมด นี่ค่ะดอกสวยๆ อืม นี่ใหญ่เต็มที่ นี่ก็ไว้ก่อนค่ะ จะได้ดอกใหญ่ๆแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวมาส่องเอาเรื่อยๆ อยู่เดินบ้านเจ้าของดอก เพราะว่ามันบ่แห้งไง อ่า อันไหนที่ทรงจะแห้งก็ค่อยจะเอา เบิ่งตัวพี่น้อง ว่ามันงามขนาดใด บ่แพ้เห็ดเหลืองทางยุโรปเลยเด้นี่ เห็ดแต่ดำเพิ่นก็งามงามเด้ทางยุโรป อืม โอ้ยเห็ดหน่อยก็ไตแขนอยู่ ตะสั่งแท้ อืม ที่จริงบ่จำเป็นต้องเก็บก็ได้ตอนนี้ เพราะว่าเราได้มา สองตะกร้าใหญ่ค่ะ ต้องรอให้มันใหญ่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าย่านมันเน่า ย่านดอกใหญ่เพิ่นเน่าอะค่ะ เลยเก็บไปก่อนนี่ โอเค เดี๋ยวไปเก็บเห็ดระโงกต่อค่ะ ยังบ่เบิด กระโดดข้ามนะคะ เดี๋ยวจะเหยียบเพิ่น อันนี้ก็มาอีกแล้วค่ะ ที่จะเริ่มเห็นไข่น้อยขึ้นไว้ เนาะ นี่ ต้องตามด้วยพี่น้อง ถ้าเห็นไข่แล้วเขาบ่ตามนี้ มือหนึ่ง ถัดไปนะ ถ้ามือหนึ่งอ่าบ่มาตามนี่อีกมือหนึ่งถัดมามาเบิ่งบานแก่เลยจ้ะ ก็จังที่เห็นเก็บตอนแรกๆอ่ะ ทิมโลด บางเที่ยก็เสียดาย บางเที่ยก็ แบบนี้เลย อืม สวยนะ เดี๋ยวไปหาน้ำพุนอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง หาน้ำพุนบรูว่าจะมีบ่เพราะว่ามันเคยออกนะ จักแมงอีหยังแมงอันอ่าตอหัวเสือบ่มันมากินอันนี้ในต้นไม้ค่ะ โคนไม้อยู่เนี่ย กินแห้งๆค่ะกินคือมันเน่าแล้วยืน ตอนนี้แม่มาเจอเห็ดดอกนี้ บ่เอาโคนเด้อค่ะบ่เอาบ่เอาถุงเด้อค่ะตัดเลยค่ะ เพราะว่าเขาหูเขาเบิ่งออกว่าเป็นถุงกระตัดโลดอุ๊ยบ่ได้เบิ่งดอก เบิ่งได้ทั้งนี้หันมาทางนี้เอา ขึ้นล้าแล้วค่ะ เออ เอาแต่ขาสินะ ขาแสบเด้อที่จริง เอาดอกไว้ขึ้น แล้วก็มีอีก อยู่พุ่น โอ้เดี๋ยวเก็บเห็ดผึ้งก่อน ต้องเก็บเป็นหนาไป เห็ดผึ้งขม บนเนี่ยเออ เห็ดผึ้งขมจ้ะ อึ๊บ เห็ด พี่น้องฝนบ่ตกสองมือแห้งแล้วเบิ่งเถอะ ตะนายเนาะเฮ้ย ฝนความร้อนมันร้อนแห้งโพดไง อากาศมันร้อนแรงมากๆมันเลยแห้งอ่ะพี่น้อง นี่เห็ดละโงกไหม นี่เห็ดอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่อันนี้เห็ดข้าวจี้ อันนี้เห็ดละโงก เป็นได้จังสั้นเบิดนะ มันร้อนหลายเห็นบ่มันสนแดดหมดแล้วเนี่ย เบิ่งจังมันเป็นจังใดโอ้ my god หนาวแหละเดี๋ยวเบิ่งกัน ปาดไว้นี่แหละ จะได้เป็นเชื้อ ฝนแห้งแห้ง ค่ะพี่น้อง มีอีกดอกหนึ่งดอกที่ชอบชอบอยู่ข้างบน นี่ เออเมื่อนั้นเห็นดอกน้อยๆจำได้อยู่ ใหญ่ปะ ใหญ่ซ่า <laughs> บ่มีฝน ก็ถือว่าซ่าเนาะ สองเห็นมือหนึ่งถึงไว้ซ้ำนี่ โอ๊ยโอ๊ย ตรงนี้อาจจะเป็น ปิดคลิปตรงนี้แหละค่ะมาเบิ่งโอ้อันนี้เห็ดผึ้งอะไรมาดูเห็ดผึ้งขมวะฝุ่นอีกดอกนึง นี่นี่สามดอก เตย เห็ดผึ้งขมชนิดนี้ ดอกงามงามเนี่ย ดอกเป็นงามแห้งชนิดนี้ใหญ่ ถามพี่สาวแล้ว เพิ่นบอกว่า สมมติว่าจะเอาบอซัมปื้ซี่ดอกตัวนี้ ถามพี่เพิ่นว่าจะเอาบอ อันเฮ็ดผึ้งแบบเนี้ย มันขมเด้จังสินะเพิ่นบอกว่า พ่อแม่มักแห้งเอามาโหลดว่าซั่น เพิ่นมักขมอ่ะนะมากินเอาไปก้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเอามาโหลดเพิ่นว่า อ๋อนี่ดอกน้อยๆเห็ดผึ้งหวาน หัวเขียวๆค่ะ น้อยๆปกติมาเก็บตรงนี้มันจะเป็นเห็ดผึ้งหวานเด้ เห็นเนี่ย นี่มันแน่มากไกลๆว่ามันเห็ดผึ้งหวานแต่แล้วฝ่ามา ที่ไหนได้ขมจ่อยอ้อพี่น้อง อันนี้ก็ขมจ้ะแบบเดียวกันพี่น้องจ้า คลิปนี้จะฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเมื่อยแล้ว เบิ่งไข่เห็ด เห็ดละโงกเกือบเต็มกระตาอีกแล้วจ้ะ แล้วก็มีเห็ดผึ่งขมน้ำ เห็ดผึ่งทั่วไป แล้วก็มีเห็ดแต่ดำนิดนึงจ้ะ ส่วนมากจะเป็นเห็ดละโงกด้วยจ้ะเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้สาวบุรีรัมย์นำด้วยค่ะเด้อ งานหลายค่ะพี่น้อง เฮ็ดแต่ดำกันล้อทำความสะอาดอยู่บ้าน มือละกระตาซ้ำนี่แหละค่ะ สองมือ แต่มือแรกเฮ็ดเสร็จไปแล้ว แล้วมือที่สองก็ล้อไปเฮ็ดอีกแล้วก็ เมื่อวานเนี่ยค่ะ มือที่สองเก็บเห็ดแต่ดำ เนี่ยค่ะ เฮ้ย จับขึ้นมาพี่น้องเอ้ย จับตะกร้าขึ้นมาเห็ด เอ้ย เห็บ เห็บไตค่ะ